สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Angel Tarot นะคะ หรือหมอฟ้าไพ่ยิปซีนะคะ วันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงประจำวันนะคะ สถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันนะคะ ประจำวันอังคารที่ 11 นะคะ พฤษภาคม พศ 2564 นะคะคำพยากรณ์ดวงประจำวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยรวมของคนที่เกิดทั้ง 7 วันประจำวันอังคารที่ 11 นะคะ พฤษภาคม พศ 2564 นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ เราจะมาเริ่มต้นกันเลยนะจ๊ะตั้งแต่คนวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะว่าคนวันอาทิตย์จะได้ไพ่อะไรกันบ้าง คนวันอาทิตย์1เหรียญนะคะ1เหรียญก็บ่งบอกในเรื่องของดวงดีดวงเฮงดวงปังนะคะ มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะ การค้าการขายจะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ1เหรียญมีโอกาสที่จะได้รับของขวัญของฝากของมีค่าจากคู่ของจากคนรักนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเล่นหุ้นด้วยนะคะนะ1เหรียญก็อาจจะมีในเรื่องของการลงทุนเข้ามานั่นเองนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ ต้องรู้จักเก็บเล็กผสมน้อยด้วยนะคะ ในเรื่องของการค้าขายนะคะ มีโชคกับเด็กกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ3ดาบนะคะ วันนี้อาจจะมีเรื่องให้ต้องอึดอัดใจกังวลใจทุกข์ใจรู้สึกเครียดไม่สบายใจอยู่บ้างนะคะด้วยสภาวะสถานการณ์สิ่งรอบข้างนะคะ หรือใครอาจจะมาพูดจาอะไรให้รู้สึกว่าไม่เข้าหูเอาเสียเลยในวันนี้นะคะ ก็เรียกว่าอย่าใจร้อนนะคะ ให้มีสติให้รอบคอบนะคะ การเงินโดยภาพรวมหมอฟ้ามองว่าคนวันอาทิตย์การเงินไม่ติดขัดนะคะ มีรายได้ที่ดีเข้ามาใครที่รอเงินก้อนใหญ่อยู่ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนั่นเองนะคะ แต่ถ้าในเรื่องของความรักนะคะสามดาบอาจจะมีบ้างนะคะระหองระแหงง้องแงงกันมีเรื่องให้ไม่เข้าใจกัน หรือมีคำพูดที่แบบเสียดแทงทิ่มแทงจิตใจกันนะคะ อาจจะเป็นปัญหาเก่าๆปัญหาซ้ำๆปัญหาเดิมๆนะคะ กลับมามีปัญหากันเกิดขึ้นอีกนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอาทิตย์ต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะคะ การเจ็บคอการไอมีเสมหะนั่นเองนะคะ รวมถึงการเป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอาทิตย์นะ Strength นะคะ ต้องเข้มแข็งต้องอดทนนะคะ Strength บ่งบอกในเรื่องของ single mom ด้วยนะเรียกว่าคนวันอาทิตย์เป็นคนที่เก่งแกร่งนะคะ มีความขยันมีความอดทนนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหานะคะ แต่ Strength กับ3ดาบนี้เรียกว่าคนวันอาทิตย์ไม่ยอมก้มหัวให้กับใครนะคะ บางครั้งก็เรียกว่าทิฐิอีโก้สูงนะคะ เรียกว่าเป็นคนที่ไม่ยอมใครนะคะ เรียกว่าการเงินนี่กว่าจะได้มานี่ลำแข้งลำขาของตัวเองเสียมากกว่านั่นเองนะคะ เรียกว่าไม่พึ่งพาอาศัยใครนะคะ สเตนก็เรียกว่าเก่งแกร่งเข้มแข็งนะคะเพราะฉะนั้นชาววันอาทิตย์วันนี้จะผ่านพ้นสภาวะสถานการณ์ไปได้อย่างแน่นอนนะคะสามดาบอย่าอารมณ์ร้อนเท่านั้นเองนะคะเรียกว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บความรู้สึกเก่งนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีบ้างนะคะความรู้สึกที่อึดอัดนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะระมัดระวังมันจะเฉียดนะคะสามดาบนะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีก็จะมีเลข0มีเลข1แล้วก็เลข8นะคะคนวันอาทิตย์หมอฟ้าแนะนำให้หมั่นไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากสิ่งที่เราเคารพนับถือแล้วก็บูชานะคะนะเรียกว่าสเตนนะคะอาจจะเกี่ยวข้องกับพระแม่อุมาพระแม่รัศมีนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันจันทร์กันบ้างนะจ๊ะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันจันทร์จะได้ไพ่อะไรกันบ้างคนวันจันทร์2ไม้เท้านะคะ2ไม้เท้าก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะหรือวันนี้นะคะมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะเรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์นะคะ8ดาบนะคะต้องรอบคอบนิดนึงนะคะวันนี้อาจจะมีบ้างนะคะการถูกนินทาการให้ร้ายการใส่ร้ายความอึดอัดใจความทุกข์ใจความกังวลใจจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะก็เรียกว่าถ้าหน้าที่การงานมีปัญหาอะไรอึดอัดใจไม่สบายใจนะคะมองหาที่ปรึกษามองหาคู่หูมองหาบัดดี้นะคะหรือมองหาผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้างานนะคะที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านนะคะเรียกว่าเขาอาจจะให้คำแนะนำให้คำปรึกษาที่ดีกับเราได้นะคะรวมถึงนะคะคนวันจันทร์ต้องมีในเรื่องของการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นที่มากขึ้นนะคะเรียกว่าต้องรู้จักที่จะพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะก็เรียกว่าคนวันจันทร์นะคะมีดวงของการได้เรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมให้กับตนเองนะคะไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะหรือโลกสื่อโซเชียลนั่นเองนะคะหรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการลงทะเบียนเรียนคอร์สสั้นๆนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของการประชุมการอบรมเกิดขึ้นนั่นเองนะคะไพ่พระสังฆราชนะคะรวมถึงคนวันจันทร์นะคะอาจจะต้องมีในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันนะถ้าในเรื่องของการค้าขายนะคะช่วงนี้หมอฟ้าแนะนำว่าคนวันจันทร์ให้มีในเรื่องของสื่อออนไลน์เข้ามาช่วยเหลือนะคะถ้าในเรื่องของการเงินนะคะมีบ้างนะคะติดติดขัดขัดตึงมือนะคะเรียกว่าคนวันจันทร์นะ เขาเรียกว่ายังไงล่ะทำคุณคนไม่ขึ้นน่ะถ้าให้ใครยืมเงินไปมักจะไม่ได้คืนนะคะรวมถึงคนวันจันทร์เป็นคนใจดีขี้น้อยขี้น้อยใจขี้สงสารนะคะเพราะฉะนั้นคนรอบข้างมักจะนำพาปัญหาพาความทุกข์ใจมาให้นะคะแต่ถ้าในเรื่องของการเงินคนวันจันทร์แล้วเรียกว่าหาเงินเก่งนะดวงมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือมีคนมาอุปถัมภ์นั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้ดูเหมือนความรักจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะห่างเหินกันด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยต่างคนต่างก็ทำงานนั่นเองนะคะมีบ้างระหองระแหงงองแงงกันนะคะแต่ก็ยังเรียกว่าเป็นความรักที่คาราคาซังอยู่ยังตัดกันไม่ขาดนั่นเองนะคะส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบรักกับคนที่อายุมากกว่านะคะอาจจะพบรักในโลกออนไลน์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของสายตานะคะ สายตาความดันไมเกรนเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะ คุณผู้หญิงมักจะมีปัญหาในเรื่องของมดลูกการปวดท้องประจำเดือนด้วยนะ หรือใครบางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องพบแพทย์พบหมอตรวจสุขภาพนะคะ ช่วงนี้คนวันจันทร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บคอด้วยนะการเจ็บคอการไอการเป็นต่อมทอนซิลอะไรพวกนี้นะคะ เรียกว่าดูแลสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะ ดูแลสุขภาพด้วยก็แล้วกันนะคะ มาดูนะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันจันทร์นะคะ เด็กถือดาบนะคะ บุตรบริวารลูกหลานหรือคนอายุน้อยกว่านะคะ จะนำพาปัญหาความวุ่นวายใจมาให้ในช่วงนี้นะคะ เด็กถือดาบก็เรียกว่าอย่าใจร้อนนะคะนะ เรียกว่าอย่าให้มีในเรื่องของการปะทะกันเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าอะไรที่นิ่งได้ก็ควรจะนิ่งอะไรที่เฉยได้ก็เฉยได้นะคะ รวมถึงนะคะ ใครที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการทำแท้งนะคะ อย่าลืมไปตั้งชื่อให้กับน้องเขา แล้วก็ไปใส่บาตรทำบุญให้กับน้องเขาด้วยนะคะ คนวันจันทร์หมอฟ้าแนะนำให้หมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากสิ่งที่เราเคารพนับถือแล้วก็บูชานะคะ หรืออาจจะเป็นขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าก่อนออกจากบ้านนะไหว้พระขอพรจากท่านก่อนนะคะนะพอออกไปบ้านก่อนเข้าที่ทำงานก็อาจจะมีในเรื่องของการไหว้ศาลพระภูมินะคะนะหน้าบริษัทก่อนนะคะ ขอพรจากท่านขอให้สิ่งดีๆปัญหาสิ่งต่างๆ มันจะได้แคล้วคลาดไปนั่นเองนะคะ รวมถึงนะคะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเราไม่ค่อยจะมีโชคนะคะ อาจจะต้องพึ่งดวงจากคนข้างๆนะคะ หรือจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะนะถ้าเป็นตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีก็จะมีเลข2มีเลข8แล้วก็เลข5นะคะ แต่อย่าลืมทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะจ๊ะคนวันจันทร์นะ คนวันจันทร์หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับเด็กพิการนะ เด็กพิการเด็กยากไร้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองเนาะทำบุญเกี่ยวข้องกับเด็ก ต่อไปนะคะ มาดูคนวันอังคารกันบ้างนะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันอังคารจะได้ไพ่อะไร คนวันอังคารราชินีดาบนะคะ ต้องอดทนต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันต้องเข้มแข็งนะคะ10เหรียญนะคะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของการติดต่อการพูดคุยการเจรจาข้อตกลงนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการลงทุนร่วมหุ้นนะคะ ประกอบกิจการก็เกิดขึ้นได้นะ10เหรียญจะเกี่ยวข้องในเรื่องของอสังหานะคะ บ้านที่ดินที่อยู่ที่อาศัยอาจจะมีในเรื่องของการซื้อขายแลกเปลี่ยนเกิดขึ้น การเซ็นสัญญากันเกิดขึ้นนะคะ หรือใครบางคนอาจจะมีในเรื่องของการต่อเติมนะคะนะ การต่อเติมบ้านต่อเติม กิจการร้านค้าก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสี่ดาบนะ ช่วงนี้ใครจะลงทุนทำอะไรนะคะ เรียกว่าให้ใจเย็นให้รอคอยก่อนนะ ดูสภาวะดูสถานการณ์สิ่งรอบข้างก่อนนะคะ ในช่วงนี้นะ ส่วนใครที่ ลงทุนไปแล้วหรือทำไปแล้วนะคะ ก็ให้มีในเรื่องของการเรียนรู้ที่เพิ่มขึ้นที่มากขึ้นนะคะ ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่แล้วนะคะ หมอฟ้ามองโดยภาพรวมว่ามีความมั่นคงดีนะ แต่อาจจะมีบ้างเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆนะคะ อยากหยุดอยากลาพักร้อนนะคะ อยากหยุดพักผ่อนในช่วงนี้นะการเงินนะคะก็เรียกว่ามีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่นะคะ ใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้นะคะ รวมถึงนะคะ คนวันอังคารนะก็เรียกว่าคนในบ้านนะคะ อาจจะเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะ ตัวเราอาจจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายด้วยนะจ๊ะถ้าในเรื่องของความรักนะคะ ใครที่งอนกันอยู่ง้อกันบ้างนะคะ อย่างอนกันนานนะคะ ช่วงนี้นะสี่ดาบเรียกว่าต้องประคับประคองกันไปนะคะนะง้อกันบ้างนะคะ เพราะว่าคนวันอังคารบางครั้งเป็นคนที่พูดจาตรงพูดจาแรงนะคะ เรียกว่าไม่ค่อยจะถนอมน้ำใจคู่ครองคนรักหรือคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ ควรจะหันมาพูดคุยกันให้มากขึ้นนะคะ ใส่ใจความรู้สึกกันให้มากขึ้นนั่นเองนะจ๊ะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันอังคารต้องระมัดระวังในเรื่องของเข่าข้อกระดูกนะคะ ปวดฟันก็ได้ด้วยนะ หรืออาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายเกิดขึ้นได้นะคะ ใครที่เครียดๆนะคะ ช่วงนี้ลองดูนะคะทำสปาการนวดเนาะจะเป็นการผ่อนคลายได้ดีเลยทีเดียวนะคะ รวมถึงนะคะ คนวันอังคารนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าวันนี้นะ ให้มีในเรื่องของการเก็บกวาดทำความสะอาดบ้านนะคะนะเรียกว่าอย่าให้มีในสิ่งที่มันรกหูรกตานะคะ หรืออาจจะมีกลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์นั่นเองนะคะ มาดูนะคะว่าไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันอังคารนะ Temperance นะคะ ก็เรียกว่ามีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าการได้รับข่าวดีนะคะ การเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ หรือตัวเรานะคะ ในช่วงนี้ Temperance ต้องรู้จักที่จะปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับสภาวะสถานการณ์ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นด้วยนะคะนะ คนวันอังคารนะคะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนตายกับโลงศพนะคะนะซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะทำบุญกับศพไร้ญาติผู้ป่วยอนาถานะคะ หรือเช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ ถ้าใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากคนตายนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่สลับไปสลับมาให้ดีนะคะ มีโอกาสที่จะมีโชคนะจ๊ะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะ ก็จะมีเลข1มีเลข0แล้วก็เลข4นะคะ ที่จะให้โชคนะคะสำหรับคนวันอังคารนะจ๊ะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันพุธกันบ้างนะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันพุธได้ไพ่อะไร คนวันพุธ3เหรียญการพูดคุยการติดต่อเจรจาการค้าขายนะคะ เรียกว่าจะมีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ3เหรียญจะเกี่ยวข้องในเรื่องของงานโฆษณางานประชาสัมพันธ์นะคะ การพูดคุยการติดต่อการเจรจาการเป็นนายหน้านั่นเองนะคะอัศวินเหรียญจะมีในเรื่องของการลงทุนนะคะ อัศวินเหรียญยังบ่งบอกในเรื่องของการเล่นหุ้นนะการเล่นหวยนะคะ การเป็นเจ้ามือการเป็นเท้าแชร์อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ หรือใครบางคนอาจจะกำลังมองในเรื่องของการลงทุนนะคะ ประกอบธุรกิจบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ Chariot นะคะ มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ Chariot ก็เรียกว่างานหนักงานเหนื่อยงานเยอะนะคะ แต่ก็ไม่เกินความรู้ความสามารถของคนวันพุธนะคะ รวมถึงนะคะ มีดวงของการได้รับข่าวดีด้วยนะคะ ในช่วงนี้นะ การงานนะคะ หมอฟ้าโดยมองภาพรวมแล้วเรียกว่าคนวันพุธมีความมั่นคงดีนะคะ ใครที่มีงานประจำอยู่แล้วนะ ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีนะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศ บางคนทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนั่นเองนะคะ หรือใครบางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการที่แบบอยากจะลงทุนอยากจะทำบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมนั่นเองนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะโดยภาพรวมไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามามีเงินหมุนเวียนเข้ามานะคะแต่คนวันพุธเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะเข้ามาก้อนใหญ่ก็หมดออกไปก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะหรือใครบางคนช่วงนี้อาจจะกำลังมองในเรื่องของรถยนต์ยานพาหนะที่อยู่ที่อาศัยนั่นเองนะคะก็เรียกว่าให้ใจเย็นนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะโดยภาพรวมนะคะใครที่มีปัญหากันไม่เข้าใจกันระหองระแหงงองแงงกันมีโอกาสที่จะกลับมาพูดคุยกันอภัยให้กันคืนดีกันนะคะแต่ความรักบางครั้งไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะต่างคนต่างก็ทำงานมากกว่านะคะต่างคนก็ต่างมีภาระแล้วก็หน้าที่ของตัวเองนั่นเองนะคะส่วนคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจเหมือนกันนะคะในช่วงนี้นะ แต่ไม่แน่ใจนะว่าจะเปิดใจให้ไหมนะคะอาจจะมีคุยคุยพูดพูดกันนะคะค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก็แล้วกันนะจ๊ะถ้าในเรื่องของสุขภาพคนวันพุธมักจะมีปัญหาในเรื่องของระบบปอดระบบทางเดินหายใจนะคะการ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพุธนะคะคนวันพุธ8ดาบนะคะช่วงนี้มีความกังวลสับสนว้าวุ่นใจอึดอัดใจทุกข์ใจนะคะเรียกว่าอยู่ในสภาวะของความเครียดเหมือนกันนะคะหรือใครบางคนอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออกถูกมัดมือชกนะคะนะในช่วงนี้นะคะ8ดาบยังบ่งบอกในเรื่องของสุขภาพด้วยนะระมัดระวังในเรื่องของสายตานะคะนะสายตาความดันไมเกรนนะคะเจ็บตามเนื้อตามตัวนะคะปวดท้องปวดประจำเดือนนะคะหรือใครบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเป็นโรคกระเพาะกินทานอาหารไม่เป็นเวลาด้วยนะคะก็เรียกว่าคนวันพุธนะคะบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องรู้จักปล่อยวางนะคะในช่วงนี้ดูเหมือนคนวันพุธจะเครียดในเรื่องของการเงินมากกว่านะเพราะว่ามีอัศวินเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นใครบางคนอาจจะกำลังรอเงินก้อนใหญ่อยู่ในช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าให้ใจเย็นนะคะจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีก็จะมีเลข3มีเลข0แล้วก็เลข7นะคะที่จะให้โชคนะคะคนวันพุธหมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาให้ใส่บาตรทำบุญนะคะแล้วก็กรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ต่อไปนะคะมาดูคนวันพฤหัสกันบ้างนะจ๊ะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันพฤหัสจะได้ไพ่อะไรกันนะจ๊ะคนวันพฤหัส8ถ้วย8ถ้วยช่วงนี้นะคะทำงานกันแบบหามรุ่งหามค่ำกันเลยทีเดียวนะคะทำงานดึกดึกดื่นดื่นนอนไม่ค่อยจะหลับด้วยนะใครบางคนถ้าในเรื่องของการค้าขายอาจจะต้องค้าขายในช่วงเช้ามืดนะคะแล้วก็ช่วงเย็นๆค่ำๆนะคะ8ถ้วยใครบางคนเหนื่อยๆเบื่อๆกับงานนะอยากเดินทางอยากกลับบ้านนะคะนะอยากกลับถิ่นฐานบ้านเกิดนะคะมีดวงของการได้เดินทางยามกลางค่ำกลางคืนด้วยนะคิงไม้เท้านะคะการจัดการการวางแผนงานการเดินทางการติดต่อการเจรจาประสบผลสำเร็จดีนะคะช่วงนี้คนวันพฤหัสอาจจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์นะคะความคิดสิ่งต่างๆการวางแผนนั่นเองนะคะราชินีเหรียญนะคะก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะคนวันพฤหัสช่วงนี้เรียกว่างานเยอะนะคะใครบางคนทำงานเข้ากะนะคะนะใครบางคนก็นอนไม่ค่อยจะหลับเครียดในเรื่องของการงานนั่นเองนะคะแต่โดยภาพรวมแล้วการงานมีความมั่นคงดีนะคะอาจจะมีบ้างความวิตกกังวลความน้อยนะคะนะน้อยใจกับเพื่อนร่วมงานน้อยกับหัวหน้างานในช่วงนี้นะคะหรือการงานบางอย่างอาจจะต้องอยู่ในช่วงของการรอคอยนะคะนะ ถ้าการค้าขายนะคะโดยภาพรวมหมอฟ้ามองว่ายังมีกำไรเข้ามานะคะเพราะว่ามีราชินีเหรียญนะคะการค้าการขายยังมีรายได้ที่ดีเข้ามาในช่วงนี้นะคะราชินีเหรียญเข้ามาก้อนใหญ่ก็หมดไปก้อนใหญ่เหมือนกันนะคะเรียกว่าเป็นเงินหมุนเวียนมากกว่านะคนวันพฤหัสเก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะในช่วงนี้แต่ถ้าใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตทำสินเชื่อช่วงนี้ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ ถ้าในเรื่องของความรักนะคะเรียกว่าช่วงนี้มีความน้อยๆกันงอนกันนะคะเรียกว่าไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันบางคู่นอนอยู่นอนบ้านเดียวกันนะแต่ไม่ค่อยได้พูดได้คุยกันนะคะช่วงนี้ก็เรียกว่ามีความน้อยๆงอนๆกันนะคะ ส่วนคนโสดนะคะช่วงนี้อาจจะโฟกัสไปในเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนมากกว่านั่นเองนะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะคนวันพฤหัสต้องระมัดระวังในเรื่องของความดันไมเกรนอาการวิงเวียนศีรษะด้วยนะคะมาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันพฤหัสนะคะ ไพ่พระสังฆราชนะคะไพ่พระสังฆราชก็เรียกว่าดวงมักจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะรวมถึงคนวันพฤหัสนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้ให้กับบุคคลอื่นนะคะนะการสอนงานนะคะหรือว่าการเป็นที่ปรึกษานะคะให้กับบุคคลอื่นนั่นเองนะคะไพ่พระสังฆราชก็บ่งบอกในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะหรือใครที่มีในเรื่องของการค้าขายก็ให้เน้นในเรื่องของสุขลักษณะแล้วก็ความสะอาดด้วยนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข8มีเลข1แล้วก็เลข0นะคะคนวันพฤหัสหมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์หมั่นไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากสิ่งที่เราเคารพนับถือแล้วก็บูชานั่นเองนะจ๊ะ ต่อไปนะคะมาดูคน วันศุกร์กันบ้างนะจ๊ะ มาดูนะคะว่าคนวันศุกร์จะได้ไพ่อะไร คนวันศุกร์3ไม้เท้านะคะ3ไม้เท้าก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะมีดวงของการได้เดินทางไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่นะคะหรือจะเกี่ยวข้องในเรื่องของสื่อโซเชียลออนไลน์นั่นเองนะคะคนวันศุกร์ทำงานมากกว่า2อย่างนะคะในช่วงนี้มีความรับผิดชอบค่อนข้างจะเยอะนะคะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มประสบผลสำเร็จดีจะมีการเริ่มต้นที่ดีจะได้รับข่าวดีนะคะ หน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองดีในช่วงนี้นะคะรวมถึงใครที่มีในเรื่องของการค้าขายนะคะก็เรียกว่ามีลูกค้าเข้ามาอยู่ตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้นะคะ8เหรียญนะคะคนวันศุกร์ก็เรียกว่ายิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดีนะคะบางคนมีรายได้มาจากงานประจำแล้วอาจจะมีในเรื่องของรายได้มาจากงานเสริมอีกนั่นเองนะคะในช่วงนี้นะก็เรียกว่าการเงินไม่ติดขัดนะคะมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะถ้าในเรื่องของความรักดูเหมือนคนวันศุกร์นะคะควรจะหันมาดูแลเอาใจใส่นะคะในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆซึ่งกันและกันนิดนึงเนาะใครที่มีปัญหากันอยู่ไม่เข้าใจกันนั่นเองนะคะเพราะว่าคนวันศุกร์จะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะส่วนใหญ่ต่างคนก็ต่างทำงานเสียมากกว่านะคะในช่วงนี้นะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะเรียกว่าคนวันศุกร์สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ เดวิลนะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเสริมก็คือ Devil สำหรับคนวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้มีความทะยานอยากนะคะ อยากจะทำไปหมดทุกอย่างเลยนะคะนะเรียกว่าไอ้นู่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำอยากจะทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ก็ให้รอบคอบให้ใจเย็นด้วยนะ รวมถึง Devil นะคะ จะเกี่ยวข้องในเรื่องของธุรกิจสีเทาๆนะคะ การเล่นหวยนะคะ การเป็นเจ้ามืออะไรพวกนี้นะการเป็นท้าวแชร์ การปล่อยเงินกู้นะคะ ปล่อยเงินนอกระบบนะคะนะหรือใครบางคนช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องกู้หนี้ยืมสินนอกระบบด้วยนะ ใครที่เป็นท้าวแชร์นะคะระมัดระวังนิดนึงนะคะนะท้าวแชร์เนาะ Devil มันอาจจะมีในเรื่องของการถูกโกงการหนีกันได้ การเก็บเงินยากอะไรพวกนี้ด้วยนะจ๊ะ รวมถึง Devil ก็ยังเกี่ยวข้องในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยนะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีมีเลข3มีเลข1แล้วก็เลข8นะจ๊ะ ต่อไปนะคะ มาดูคนวันเสาร์กันบ้างจะได้ไพ่อะไรนะ1 2 3มาดูนะคะว่าคนวันเสาร์ได้ไพ่อะไรกันนะจ๊ะคนวันเสาร์2ถ้วย2ถ้วยเป็นไพ่ของการที่แบบได้เพื่อนใหม่ได้มิตรใหม่นะคะ มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะ มีคนเข้ามาพูดมาคุยมาปรึกษานะคะ1ถ้วยเป็นไพ่ของความรักนะคะ1ถ้วย2ถ้วยเป็นไพ่ของความรักที่ดีนะคะ การเอาใจใส่การดูแลกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ รวมถึงคนวันเสาร์กินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้5ถ้วยแต่ดูเหมือนจะเป็นคนที่ขี้น้อยขี้น้อยใจนะ คนวันเสาร์มักจะทุกข์ในเรื่องของความคิดคิดในเรื่องซ้ำๆคิดในเรื่องเดิมๆนะคะ ใครบางคนคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วเรื่องราวในอดีตนะคะ เรื่องราวที่มันผ่านมานะคะ รวมถึง5ถ้วยยังคิดถึงแฟนเก่าคนรักเก่าได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นคนวันเสาร์ช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าหน้าที่การงานนะคะ มีความมั่นคงดีจะได้รับข่าวดีนะคะ การค้าการขายยังมีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ แต่คนวันเสาร์บางทีมีความกังวลความเครียดในเรื่องของการเงินอยู่บ้างเนาะอาจจะกลัวว่าการเงินจะไม่พอใช้หรือเปล่าช่วงนี้จะชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะนะเรียกว่าวิตกกังวลไปก่อนนั่นเองนะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เรียกว่าคนวันเสาร์มีรายได้ที่ดีเข้ามานะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะได้คู่ครองได้คนรักนะคะ มีคนคอยอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะนะ ถ้าในเรื่องของความรักเป็นความรักที่ดีนะคะสำหรับคนวันเสาร์ถึงจะน้อยถึงจะงอนกันนะคะ แต่ก็เรียกว่ายังกลับมาพูดคุยกันนะคะ ยังมาดูแลกันมากขึ้นนั่นเองนะคะ รวมถึงคนที่มีคู่มีครอบครัวแล้วมีดวงของการมีสมาชิกเพิ่มนะคะ มีดวงของการได้ตั้งครรภ์นั่นเองนะคะ หรือคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะนะแต่ถ้าคนที่มีคู่แล้วนะคะ บางคนนะความรักครั้งเก่าก็จะมานะความรักครั้งใหม่ก็ยังอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมาสร้างความสับสนความว้าวุ่นใจให้กับคนวันเสาร์ได้นะคะถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ คนวันเสาร์ต้องระมัดระวังในเรื่องของการปวดบ่าปวดไหล่ช่วงต้นคอนะคะ มันอาจจะตึงๆหน่อยนะ ช่วงนี้ คนวันเสาร์หมอฟ้าแนะนำว่าให้ทำบุญนะคะ ใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ หรือทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะนะ คนวันเสาร์วันนี้อาจจะได้รับข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวที่ทำให้เรารู้สึกว่า เสียใจหรือว่าทุกข์ใจอยู่บ้างนะคะ หรืออาจจะได้รับข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนนั่นเองนะคะ มาดูนะไพ่ยิปซีอยากจะบอกเสริมอะไรชาววันเสาร์นะคะ1ไม้เท้าการงานจะมีการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นจะได้รับข่าวดีนะคะ หน้าที่การงานมีความเจริญรุ่งเรืองดีนะคะ ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าจะมีคนหยิบยื่นโอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะ หน้าที่การงานก็เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข2มีเลข0แล้วก็เลข5นะคะ ที่จะให้โชคนะคะ อย่าลืมทำบุญก่อนการเสี่ยงโชคนะคะ คนวันเสาร์นะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูในเรื่องของตัวเลขมงคลประจำวันอังคารที่ 11 นะคะ พฤษภาคมกันนะคะ ว่าไพ่ยิปซีจะให้เป็นเลขอะไรกันบ้างนะ 10 ดาบนะคะ อัศวินถ้วยแล้วก็ Judgment นะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีในวันนี้นะคะ ตัวเลขมงคลจากไพ่ยิปซีในวันนี้นะคะ มีเลข 2 มีเลข 0 นะคะ ที่จะให้โชคนะคะ ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ